ภาวะครรภ์เป็นพิษเป็นยังไง อันตรายมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้mommyteetalkนะคะ มาอธิบายให้ฟังให้เข้าใจกันง่าย ๆ เลยสำหรับคุณแม่มือใหม่ หรือสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ท้องแต่อยากรู้นะคะ เรามาฟังเป็นความรู้กันไว้ก่อนได้เลย แต่ก่อนจะไปฟังกันนะคะอย่าลืมค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ทีด้วย แล้วก็จะได้อัปเดตทุกคลิปก่อนค่ะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามนะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่ง Channel mommyteetalk ในช่อง YouTube ไว้เลย แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ในแฟนเพจ Facebook ชื่อเดียวกัน mommyteetalk ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกับ mommyteetalk นะคะ ก็เจอกันนะคะก็มีเรื่องมาแชร์มาเล่านะคะ มาเมาให้ฟังกันตลอดนะคะ สมชื่อช่องนะคะ บอกไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามนะคะ แล้วเพิ่งมาเห็นคลิปทีนะคะ บอกเลยว่าช่องทีเนี่ยเราจะเน้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่หรือว่าคุณผู้หญิงนะเป็นเรื่องที่กลุ่มคนเหล่านี้อยากรู้นะคะ ก็สามารถติดตามช anel ช่องทีได้เลยนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภาวะครรภ์เป็นพิษกันบ้าง ว่าที่คุณแม่หลาย ๆ ท่าน หรือคุณแม่หลาย ๆ ท่านก็สอบถามเข้ามา เราได้ยินบ่อย ๆ แล้วเหมือนมันจะอันตรายด้วย ก็เลยอยากรู้ว่าภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันเกิดจากอะไร มันป้องกันได้ไหม มันอันตรายมากแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะคือภาวะแทรกซ้อนระหว่างการตั้งครรภ์โดยที่คุณแม่ตั้งครรภ์มีความดันโลหิตสูง มีไข่ขาวหรือโปรตีนออกมาในปัสสาวะ และมักมีอาการบวมที่มือ หน้าขาและเท้า บางคนอาจมีอาการมึน ปวดศีรษะ ตามัว และอาเจียนค่ะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ดีพออาจทำให้ถึงขั้นชัก หากรุนแรงจนถึงขั้นมีเลือดออกในสมอง อาจทำให้คุณแม่เสียชีวิตได้ภาวะครรภ์เป็นพิษเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยประมาณ10%ของแม่ตั้งครรภ์เลยทีเดียว คุณเป็นไงบ้างคะฟังดูแล้วภาวะครรภ์เป็นพิษเป็นภาวะที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า แล้วสาเหตุที่ทำให้คนท้องเนี่ยมีภาวะครรภ์เป็นพิษเป็นเพราะอะไรบ้างคะ สาเหตุของภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ เกิดจากสาเหตุต่างๆ ดังนี้นะคะเกิดจากความผิดปกติของการฝังตัวของรกที่ไม่ได้ฝังตัวบริเวณผนังมดลูกอย่างที่ควรจะเป็นทำให้มีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงรกไม่เพียงพอ ส่งผลให้รกบางส่วนเกิดการขาดออกซิเจน ขาดเลือด เมื่อเลือดไปเลี้ยงรกได้น้อยลง จะเกิดการหลั่งสารที่เป็นสารพิษบางอย่างเข้าสู่กระแสเลือดของแม่ทีละน้อย ทีละน้อย เมื่อถึงจุดหนึ่งจึงจะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ตามมาค่ะ หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ คือเกิดจากโรคทำงานผิดปกติทำให้มีสารบางชนิดกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัวอย่างรุนแรง ส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูงกว่า 140 ต่อ 90 มิลลิเมตรประหลอด หรือบางครั้งนะคะ สาเหตุอาจเกิดจากภาวะโปรตีนหรือไข่ขาวรั่วออกมาปะปนอยู่ในปัสสาวะได้ ค่ะนั่นก็คือสาเหตุนะคะของภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะแล้วคุณแม่นะคะจะมีวิธีสังเกตตัวเองยังไงได้บ้างว่าเอ๊ะเนี่ยเราอาจจะเป็นภาวะครรภ์เป็นพิษได้เรามาดูกันเลยว่าเราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงค่ะ วิธีสังเกตนะคะก็คือน้ำหนักตัวเราจะเพิ่มขึ้นค่ะภาวะครรภ์เป็นพิษจะส่งผลให้น้ำหนักคุณแม่เพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกติ ปกติคุณแม่จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ 0.5 กิโลกรัมคุณแม่ที่มีอาการอาจมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ 1-2 กิโลกรัมโดยที่ไม่ได้กินอาหารเพิ่มขึ้นแต่น้ำหนักนั้นมาจากการบวมน้ำนั่นเอง อาการต่อมาค่ะคืออาการบวมโดยให้สังเกตบริเวณหน้าแข้งจะพบว่าเมื่อกดแล้วมีรอยบุ๋มเปลือกตาบวมแหวนที่ใส่คับแน่น อาการต่อมาค่ะอาการปวดศีรษะเมื่อมีภาวะครรภ์เป็นพิษบางรายจะมีอาการปวดศีรษะเนื่องจากความดันโลหิตที่สูงขึ้นนะคะและที่สำคัญเลยค่ะความดันโลหิตเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะมากกว่า140ต่อ90มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปเลย และบางครั้งคุณแม่จะมีอาการจุกแน่นใต้ชายโครงค่ะหากมีเลือดออกที่ตับหรือตับเสื่อมสภาพจะทำให้มีอาการจุกแน่นที่ใต้ชายโครงทางด้านขวาหรือบริเวณลิ้นปี่บางรายอาจหายใจลำบากเนื่องจากมีน้ำในปอดบางรายมีอาการตาพร่าลายเนื่องจากเลือดที่ไปเลี้ยงจอประสาทตาลดลง อีกวิธีที่สังเกตได้อย่างหนึ่งเลยนะคะลูกดิ้นน้อยลงและท้องไม่ค่อยโตขึ้นตามอายุครรภ์ค่ะเพราะเลือดไปเลี้ยงมดลูกลดลงในรายที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษรุนแรงทารกอาจเสียชีวิตในครรภ์ได้นะคะ ค่ะซึ่งภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะมันมีความรุนแรงมากนะคะแต่มันก็มีระดับของมันนะคะไม่ใช่ว่าใครที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษนี่โอ้โหจะต้องรุนแรงลูกจะเสียชีวิตแม่ก็ต้องเสียชีวิตเหมือนกันไม่ใช่นะคะมันก็มีระดับความรุนแรงแตกต่างกันไปค่ะ หากระดับที่ไม่รุนแรงนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์จะมีความดันโลหิตสูงกว่า140ต่อ90มิลลิเมตรประหลอดแต่ไม่เกิน160ต่อ110มิลลิเมตรประหลอดนะคะและก็จะไม่พบภาวะแทรกซ้อนใดๆด้วย ต่อมาระดับรุนแรงค่ะคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะจะมีความดันโลหิตสูงกว่า160ต่อ110มิลลิเมตรประหลอดหรือตรวจพบความผิดปกติของอวัยวะต่างๆเช่นตับอักเสบไตทำงานลดลงเกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดแดงแตกและระดับต่อมาค่ะระดับที่รุนแรงและมีภาวะชักร่วมนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์จะชักเกร็งหมดสติอาจมีเลือดออกในสมองหากอยู่ในระยะนี้ต้องรีบรักษาโดยเร็วเพราะทั้งคุณแม่และทารกในครรภ์จะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ ค่ะภาวะตั้งครรภ์เป็นพิษนี่ดูน่ากลัวมากๆเลยนะคะและภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยจะส่งผลนะคะยังไงต่อทั้งคุณแม่และลูก ภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะส่งผลต่างๆต่อแม่และทารกในครรภ์ต่อไปนี้ค่ะเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดนะคะเมื่อเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษที่รุนแรงแพทย์อาจตัดสินใจให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดกับลูกในครรภ์และตัวคุณแม่เองและเมื่อมีการคลอดก่อนกำหนดก็ส่งผลต่อสุขภาพของทารกอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ต่อมาค่ะรกลอกก่อนกำหนด โดยรกอาจจะลอกหรือหลุดก่อนกำหนด ซึ่งจะทำให้เกิดเลือดออกมาก ส่งผลร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ทั้งคุณแม่และทารกในครรภ์นะคะ ทารกไม่เติบโตตามมาตรฐาน เพราะภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ ส่งผลให้ทารกรับสารที่จำเป็นเช่นสารอาหารต่างๆ ออกซิเจนน้อยลง ส่งผลให้เมื่อถึงกำหนดคลอด ทารกจะมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ได้ คุณแม่อาจมีอาการชักได้ค่ะ เพราะภาวะครรภ์เป็นพิษอาจทำให้คุณแม่เกิดอาการชัก ซึ่งเป็นอันตรายมากต่อทารกในครรภ์และคุณแม่ หากเป็นบ่อยแพทย์อาจต้องทำการยุติการตั้งครรภ์เพื่อความปลอดภัย และที่ร้ายไปกว่านั้นนะคะ อวัยวะต่างๆ เกิดความเสียหายได้นะคะ ภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ อาจทำให้ร่างกายคุณแม่เกิดความเสียหายได้ตามระดับความรุนแรงของภาวะนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจปอดตับไตนะคะ โอ้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะ คุณแม่หลาย ๆ ท่านอาจจะกำลังตกใจอยู่ว่าทำไมน่ากลัวจังเลย แล้วภาวะครรภ์เป็นพิษแบบนี้ คุณแม่จะสามารถป้องกันได้ไหม มีวิธีป้องกันเบื้องต้นได้แบบนี้ค่ะ การตรวจคัดกรองจะช่วยป้องกันภาวะครรภ์เป็นพิษได้ระดับหนึ่งนะคะ โดยคุณแม่สามารถปรึกษาคุณหมอได้ถึงปัจจัยเสี่ยง การเจาะเลือดและการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูการไหลเวียนของเส้นเลือดที่มาเลี้ยงมดลูกได้ เพื่อคุณแม่จะได้พิจารณาการให้การรักษา ซึ่งการทำแบบนี้จะช่วยป้องกันการเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษได้ประมาณ 60% เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ การไปฝากท้องเป็นประจำไม่ว่าจะไปฝากที่คลินิกคุณหมอหรือฝากที่โรงพยาบาลตามที่คุณหมอนัดเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เพราะเวลาที่เราไปเนี่ยเขาจะวัดความดัน เขาจะตรวจปัสสาวะ ก็คือเขาจะตรวจอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อคัดกรองภาวะความผิดปกติเหล่านี้ ถ้าหากว่าเราไปเป็นประจำก็สามารถช่วยเราได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนที่ตอนนี้มีภาวะเสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษอยู่คุณหมอทักมาอย่างนี้ คุณแม่จะต้องทำยังไงบ้าง หากคุณแม่มีอาการตามสัญญาณเตือนข้างต้นให้รีบพบแพทย์ทันทีนะคะ เพื่อจะได้หาแนวทางในการดูแลรักษาที่เหมาะสม โดยแพทย์จะพิจารณาจากอายุครรภ์เป็นหลักค่ะ หากอายุครรภ์น้อยเกินไป แพทย์ก็จะให้ยากระตุ้นปอดแล้วพิจารณาว่าสามารถประคับประคอง ให้ทารกอยู่ในครรภ์แม่ได้นานที่สุดกี่วันนะคะแต่ถ้าหากอายุครรภ์สามารถทำคลอดได้ แพทย์ก็จะทำการผ่าคลอดหรือเร่งให้คลอดทางช่องคลอดเพื่อหยุดความรุนแรงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณแม่หรือว่าที่คุณแม่ทุกคนนะคะ ถ้าหากคุณจะตั้งท้องหรือกำลังท้องอยู่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเฝ้าดูสังเกตอาการตัวเองว่ามีความผิดปกติตามที่mommyteetalkได้พูดมาหรือไม่นะคะ เพราะถ้าหากว่าเริ่มมีความผิดปกตินะคะ จะต้องรีบไปพบคุณหมอที่เราฝากท้องมาจะได้รักษาให้ทันท่วงทีนะคะ เพราะว่าอันตรายมากๆ อาจถึงชีวิตทั้งคุณแม่และลูกได้เลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะ ก็คงจะรู้กันแล้วนะคะ ในเรื่องของภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยคะเป็นยังไงอันตรายแค่ไหนดูแลรักษาอย่างไรนะคะ ยังไงก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้นะคะทำคลิปอะไรเพิ่มมา ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ สิ่งสำคัญทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตามสั่นกระดิ่งนะคะ ช่อง YouTube ของทีเลย mommyteetalk จะได้อัปเดตความรู้ก่อนใคร และฝากแฟนเพจนะคะ Facebook ชื่อ mommyteetalk ชื่อเดียวกันเลยหากใครชอบดูทางไหนก็ติดตามได้ทางช่องทางนั้นได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันว่าคลิปหน้าจะมีอะไรนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ